เราชื่อดาด้า เราใช้ชีวิตที่ป่าแอมะซอนหนึ่งอาทิตย์ วันนี้เราจะมาเล่าการไปส่องจระเข้ตอนกลางคืนกันค่ะ เริ่มต้นที่ชายฝั่งเลยนั้น เราก็เดินทางไปผ่านสะพานพระรามแปดจำได้ไหมคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ร่องเรือไปตามแม่น้ำเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็นก็คือมีระยะทางค่อนข้างยาวเลย แรกเราจำไม่ได้นะคะว่าบ้านที่เราอยู่ตรงไหนจนเอออยู่ตรงนี้นี่นา ก็คือมันจะต้องเข้าซอยไปหน่อยค่ะ บ้านชื่อว่า Cabo Close House Eco Lodge นะคะ ก็คือจะเป็นบ้านอย่างที่เห็นเลย feel feel เหมือนต่างจังหวัดบ้านเราเลยเนอะใกล้กันนั้นก็จะเป็นที่ที่เราไปว่ายน้ำกับปลาโลมาทุกคนยังจำได้ไหมคะ ก็คือใกล้มากเลย แต่จริง ๆ แล้วจุดนี้เนี่ย จุดตรงนี้ที่วงไว้เนี่ย คือเป็นจุดที่เจอจระเข้ซึ่งทุกคนว่ามันใกล้มากไหมมันใกล้มากๆเลยนะ ต่อมาคือเรือที่เราใช้เดินทางค่ะ ซึ่งไม่ได้แฟนซีอะไรเลยเนอะเราไปกันสองลำค่ะ การส่องจระเข้เนี่ยใช้แค่ไฟฉายแล้วก็ส่องไป ก็จะเห็นดวงตาแดงๆ ซึ่งนั่นนั่นเองล่ะค่ะ คือจระเข้เพื่อนเราที่เป็นชายแท้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเรา ตอนที่จระเข้ขยับเนี่ยนางตกใจจนตกลงมาจากที่นั่งเลยค่ะทุกคน จริง ๆ แล้วที่ Amazon จะไม่ใช่จระเข้นะคะ น้องเป็นเคแมนหรือว่าตัวที่อยู่ตรงกลางค่ะ ไงคะทุกคนพอเห็นความแตกต่างไหมจากจระเข้แล้วสิ่งที่เราชอบมากๆคือฟ้าค่ะ เป็นท้องฟ้าที่สวยที่สุดในชีวิตที่เราเห็นเลยค่ะ นอกจากที่เห็นดวงดาวแล้ว เรายังเห็นทางช้างเผือกอีกด้วย ซึ่งในชีวิตเราเราไม่เคยเห็นเลย วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย